สวัสดีครับ อยู่ผมช่างบอยปทุมธานีนะฮะ ก็วันนี้กระเด้งเรียบร้อยหกวันนี่อยู่ข้างหลังนี่ดูเลยหล่อๆแบบนี้มีคนเดียวที่ทำได้ก็ต้องหน้าหล่ออย่างนี้เหมือนกัน ช่างบอยปทุมธานีนะครับทำให้อย่างหล่อๆออกมาหล่อสวยเท่จระเข้ฟาดหางแบบนี้ดูนะฮะเดี๋ยวมาดูด้านข้างกันมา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  ด้านข้าง รถคันนี้รถเดิมเป็นเจ้าฮีโน่สิงห์เทคนะครับเป็นสิบสองล้อเหมือนกันแต่ เอ่อต้องถางกระซีนะถางกระซีแล้วก็จะต้องเปลี่ยนคานหลังใหม่ตั้งระยะใหม่หมดนะครับเป็นเอ่อสเปคนอกไม่มีมาตัดต่อลูกหมากหานะครับได้ระยะหมดเรียบร้อยสิบสองล้อนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เด้งไปที่หกวันนะฮะก็เดี๋ยวเสร็จจากตรงนี้แล้วผมจะเดินทางต่อไปที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เอ่อเจอกันได้ที่อุบลนะฮะเอ่อ เอฟ ซี มีแถวนั้นก็รอนะฮะรอนะครับ ผมจะเดินทางไปอุบลวันจันทร์นะฮะวันจันทร์ เช้าวันจันทร์นะครับก็จะเดินทางไปอุบลแล้วก็เดี๋ยวถึงอุบลแล้วจะทำคลิปให้ดูนะครับว่าอยู่อำเภออะไรนะฮะก็ดูเลยเสร็จเรียบร้อยมาดูฝั่งซ้ายมั่งมา ฝั่งซ้ายมั่ง เสร็จแล้วไอ้เดี๋ยวดูกระเด้งก่อนดูเด้งก่อน ดูเด้งก่อน นี่เป็นไงวัยรุ่น อยากกระเด้งก็สะกิดมาเดี๋ยวช่างบอยจัดให้หน้าหงายหน้าตึงกันไปเลย นะครับ ดูภายใน สวยๆกริบๆทุกอย่างจบหมด นะฮะ ก็ ไม่มีอะไรแล้วจบแล้วเมื่อกี้เอ่อลองขับดูแล้วก็เสร็จเรียบร้อย ก็ออกมาจะสวยแบบนี้เลยช่วงล้อก็ได้ตามสเปคนอกนะครับรถนอกมายังไง ใส่ไปแบบนั้นนะครับไม่ได้ว่ามาตั้งคานกันมั่วกันซั่วผมไม่มีมาทำนะครับผมเน้นให้ตรงรุ่นได้มากที่สุดนะครับสไตล์ช่างบอยปทุมธานี ก็ คอนเซ็ปต์ก็บอกแล้วว่าหน้าไม่งอรอไม่นานเมียไม่ด่าแน่นอนรับกระเด้งทั่วไทยนะฮะก็ เสร็จแล้วอ่ะเดี๋ยวไม่เชื่อเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นี่ให้ดู เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวติดเครื่องโชว์เด็กหน่อยดิ ติดเสร็จเรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวเบรก ทุกอย่างจบนะครับ จบหมดแล้วใช้เวลาอยู่แค่หกวันกี่นาทีละ ฮะ
สอง
ใช้เวลาอยู่หกวันนะคันนี้จบเรียบร้อยทำเป็นสิบสองล้อก็ ออกมาก็รอแบบนี้อยากได้งานไวงานเนียนงานเร็วนะฮะรออะไรกันครับวัยรุ่นสายกระเด้งกระโดดกระเด้าโทรมาได้เลย เดี๋ยวช่างบอยไปจัดให้ถึงหน้าบ้านท่านเลยเอาให้กระเด้งหน้าหงายกันไปเลยนะครับก็จบแบบนี้หล่อแบบนี้นะฮะมีคนเดียวชั่วโมงนี้ที่ทำได้มาแรงแซงทางโค้งแน่นอนนะครับก็ต้องช่างบอยปทุมธานีนะฮะ ก็วันนี้วันอะไรวันศุกร์ใช่ไหม จบไปที่วันศุกร์ ก็เข้าสู่วันที่หกตอนเช้า วันที่หกตอนเช้านี่ยังไม่เที่ยงนะนี่ยังไม่เที่ยงก็ผมก็รวมไปเลยหกวัน รวมไปหกวันเลย ไม่เป็นไร คันนี้ก็รวมทั้งรื้อรถเก่าด้วยนะครับใครติดตามตอนแรกก็น่าจะรู้รวมรวมรื้อรถเก่าเป็นแบบเนี้ยเนี่ยถ่ายไปดู รื้อรถเก่าออกทั้งหมด แล้วก็รวมทั้งทำออกมาเสร็จเนี่ยใช้เวลาอยู่หกวันนะฮะหกวัน ก็จบไปเรียบร้อยแล้ว นะครับ อยากกระเด้งก็สะกิดมาใครอยากกระเด้าก็ไปทางอื่นนะอันนี้ใส่กระเด้ง สะกิดมาได้เลย ก็เจอกันอีกทีที่จังหวัดอุบลราชธานีแล้วกันไม่มีอะไรนะฮะ
ฝากทีมงานหน่อยเปล่า
ก็คลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้า
ฝาก ฝากทีมงานหน่อยเปล่า
แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจคลิปต่อไปด้วยนะครับผม